ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคย วันนี้จะเป็นแมตช์อะไรจะสนุกแค่ไหนไปรับชมกันเลยครับ ผมมาครับแล้วเขามาอยู่ในเกม Roblox กันแล้วนะครับผม เย้ฮะแมตช์นี้อ่าเขาให้เราแต่งตัวประกวดแฟชั่นกันครับผมอ่าไปชมกันเลยดีกว่าไม่ต้องให้มันเสียเวลาจะกระเจิงแล้ว มาครับผมรอบนี้คอนเซปต์ให้แต่งเป็นคนงานประมาณนั้นไป แล้วเราต้องหาชุดเป็นคนงานนะชาวสวนชาวไร่ใช่ไหมเนี่ยรอบนี้ นะฮะ อันนี้หมวกนี้ละกันเหมือนสุดละ หาหมวกได้แล้วได้หมวกแล้วได้หมวกแล้ว ได้หมวกแล้วล่ะฮ่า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 คนงานก็ต้องเลี้ยงหมาใช่ไหมอ่ะอันนี้ไอตัวนี้ละกันนะไอตัวเหลืองนี่ เราจะแต่งเป็นชาวไร่ชาวไร่ ชาวไร่ <laughs> ยังไงแล้วโอเค อาเจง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  ผ้าพันคอ เป็นสีตัวก่อนไหม <laughs> อ่าฮะเอาสีนี้แหละ อ่าฉันทำงานจนตัวไหม <laughs> ฉันทำงานจนตัวไหม นี่แหละ <laughs> อ่าฮะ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  ต่อไป ยังไง แล้วหาชุดการ <laughs> ชุดทำสวนชุดไหนชุดทำสวนดี ชุดทหารนี่เหรอ ชุดทหาร อ่าหาเสื้อ เสื้อไหนมันเหมือนเสื้อทำสวนดีอะ เสื้อไหนนี่แหละชุดทหารโอ้ไม่เข้ากันเลย ไม่เข้ากันเสียเลยโอ้ย อ่า อ่ายังไงไปแล้วอาเจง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  อาจงฮ่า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 อาฮ่าอาฮ่า อาฮ่าเป็นผู้หญิงดีไหมฮ่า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 เอากากดีกว่ามั้งเหลือเวลาสองนาทีทันอยู่ เอากากากดีกว่า เอากากากไม่ใช่ร้านนี้ร้านไหนวะ จำไม่ได้แล้วในร้านนั้นร้านนั้นเจอแล้วเจอแล้วอ่าฮะร้านนี้เอง กรากกรากฮะ อันจะเป็นชาวนาชาวไร่ ไหนได้มั้งอ่ะ ฮะ นี่ไง <laughs> อาฮะอาฮะหวัดดีอาจจะเกยจะเกย ฮะนี่คือตัวอะไรอาฮะหวัดดีฉันเป็นเป็ดแล้วล่ะ เป็นเป็ดก่อนละอาจจะเกยจะเกย ฮะ ฮะฮะฮะแต่งตัวเป็นเป็ดกระตากอ่ากระตากเป็ดลองกระตาก เป็ดอะไรวะลองกระตาก อ่าฮะดูทรงผมด้วย อ่าฮะ ป๊าบเอาหมวกออกดีกว่ามั้งหมวกไม่เท่เลยอะ หมวกออกเปิบ หมวกไม่เท่เลย <laughs> นี่แหละหวีเป๋ด้วย <laughs> ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่าจะเกยตัวอะไรเนี่ย อ้วนเป็นตัวอะไร ตัวอะไรไม่รอ ตัวอะไรไม่รออาจจะเกย จะเกยจะเกยจะเกย เฮ้เฮ้เฮ้ ฮะไม่เท่เลยเอานี้ออกเถอะ นี่เอานี่แทนอ่าฮะนี่แหละ อ๋อเหมือนคุณปลาเปละ อ่านี่แหละอาจจะเกย ฮ่าคุณป้าเลี้ยงแกะเดี๋ยวมั้ง ฮะ ตัวนี้ได้ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เอามาออกเช็คตัวนี้แทนมา ป้าพอแล้วแหละนี่แหละฉันถูกใจแล้วแหละ อาจัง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 นี่คือตัวอะไร เป็นตัวอะไรเนี่ยเป็ดกระตาก เป็ดกระตากกระตากอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ มาแล้วครับผม <coughs> การแข่งขันการประกวดการแต่งตัวเริ่มขึ้นแล้วเอาไปดาวเดียวพอ <laughs> อ่าฮะสู้ฉันไม่ได้หรอก มาแล้วแหละ นี่คือใครอ่าฮะมีปงมีเปลงมาเลยอาจจะเกยเอาไปหนึ่งดาว <laughs> เอาไปหนึ่งดาวพออาจจะอาจจะอาจจะเต้นรับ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 เต้นกาฮ่าฮ่า มายังไง คนนี้คือใครอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะอาจจะอาจจะยังไงยังไงต่อไปอ่าฮะอ่าฮะสวยไหมดูสิพวกเรา <laughs> หนึ่งดาว <laughs> หนึ่งดาวพ่ออาจจะเกยจะเกยจะเกยเต้นรับเต้นกาอาจจะเกยมาแล้วแหละอ่าฮะคนสวยที่สุดอาจจะเกยวัดเด <laughs> จะคือเป็ดน้อย <laughs> เป็ดน้อยแก่ <laughs> เท่สุดอันนี้ต้องล้านดาวเอาไปเลยร้อยดาว <laughs> นี่คือใครเนี่ยอ่าโซล่าเหรอ อ่าฮะข้าวกินบ้างไหมเนี่ย <laughs> ข้าวกินบ้างไหมหอมจังเลย <laughs> อ่าฮะ นี่คือใครนี่คือใครอาจงอาจงจังจังอาจงจังจังอ๋อเต้นเยอะจังวะไปเอาไปดาวเดียวพออาจังอาจัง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 เออไปแล้วแหละ <laughs>
และนี่คือการประกาศผลท่านนะ
อาฮะ อาฮะคุณป้าได้ที่สองเฉยคุณป้าเป็ด <laughs> ตลกจัง <laughs> อาจจะเกย <laughs> เออคุณป้าเป็ดยังได้ที่สองเฉยเลย <laughs> อาฮะคุณป้าเป็ด <laughs> มาครับผมโอเครอบนี้เขาให้แต่งเป็นชาวล็อกอ่าฮะมาแหละชาวล็อกเข้าสิงแล้วแหละอาจจะอาจจะอาจงจังจังอาจังจังจังฮะ ชาวล็อกเหรอ ชาวล็อกชาวล็อกต้องชุดสีดำอ่าฮะ ชาวล็อกมันต้องชุดสีดำสิอ่าฮะนี่เลยนี่เลยได้แล้วแหละได้เสื้อมาแล้วแหละ อ่าฮะ ชาวล็อกสตาร์นี่แหละเสื้อกางเกงมาพร้อม อ่าฮะมาแล้วแหละ โอเคครับผมเสื้อกางเกงได้แล้วแหละโอเค ชาวล็อกเดี๋ยวดูชาวล็อกอย่างเท่บอกเลยชาวล็อกต้องใส่มงกุฎด้วยนี่มงกุฎชาวล็อก กดดิอาจจะเกยมาแล้วแหละอ่ะฮะเป็นสีก่อนเป็นสีก่อนชาวล็อกมันต้องสีผิวดำหอมถึงจะล็อกจริงแน่ อ้าวเฮ้ยอ่าไปโดนสีผิวผิด นี่แหละ ชาวล็อกของเรามาแล้วแหละอาจจะเกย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 เฮ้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 ชาวล็อกอ่าฮะ ต่อไปก็ <laughs> ชาวล็อกเราก็ต้องขาดใบหน้าไม่ได้ฮะ นี่อันนี้ล่ะอ่าฮะหน้านี้ไม่ได้นะชาวล็อกหาก่อนหาก่อนเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวพังชาวล็อกชาวล็อกชาวล็อกต้อง อันนี้ได้ไหมอันนี้คือป่ะอันนี้ไม่ไม่สวย นี่เจอแล้วแหละอันนี้หรือเปล่าอ่าฮะดูหน้าได้ไหม <laughs> อันนี้ได้ปะ ฮะไม่ได้นะ ยังไงอันไหนนะชาวล็อกมันต้องอันไหนนะนี่เหรอล็อกล็อกหน่อยอ๋อนี่มันน่ากลัว ยังไงดี อันไหนวะ อ่าที่มันดูล็อกล็อกหน่อย <laughs> ล็อกล็อกหน่อย อ๋อมองไม่ชัดเลย อันไหนนะ นี่แหละอ๋อนี่ละกันนะ อ่านี่แหละได้ละได้ละได้ละ โอเคโอเคโอเคชาวล็อกต้องมี ผ้าปิดปากไหมต้องใส่ปะฮะ ไม่ต้องใส่หรอก <laughs> ชาวล็อกไม่ต้องใส่หรอกผ้าปิดปากอ่ะอาจจะเกย อาจจะเกยจะเกยใส่ผ้าพันคอดีกว่าชาวล็อก ไม่ละโอเค ยังไงอีกขาดอะไรชาวล็อก <laughs> ชาวล็อกทำไมแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยอ่าฮะอ่าใส่หมวกงูเห่าด้วยมั้งฮะ งูเห่าปะเนี่ยอาเชิงอ่าฮะ แลดจริงๆเลยตายแล้วแหละ ตอนฉันได้ไหมล่ะอ่าฮะ ว่ายังไง <laughs> วันไหนล่ะแรดปะล่ะอาจจะเกยจะเกย อาจจะเกยเฮ้ยสัตว์เลี้ยงก่อนแล้วเราต้องไปหาสัตว์เลี้ยง อ่ะฮะ อ่ะฮะชาวล็อกเลี้ยงอะไรล่ะ ชาวล็อกเลี้ยงแบะแบะนี่แหละชาวล็อกเลี้ยงแบะอาจจะเกย อ่าแล้วแหละ อ่าฮะชาวล็อก ชาวล็อกอ่า อ่า ชาวล็อก อาจจะเกยจะเกย อ่าฮะ ไอ้ฉันต้องไปลดความอ้วนหน่อยละถึงจะเท่ ลดทีไรมันไม่เท่เลยลดทีไรเสียทรงทุกทีเลย <laughs> ไม่ลดดีกว่า อ่า อ๋อชาวล็อกมีกล้ามอ่ะฮะชาวล็อกมันต้องมีกล้ามอาจจะเกยนี่แหละได้แล้วล่ะชาวล็อกอาจจะเกย <laughs> ชาวล็อกเป็นตุ๊ด <laughs> ชาวล็อกเป็นตุ๊ดเฉย อันไหนดูดีนะลองเลือกไปเรื่อย อาจจะเกย อันนี้ก็ดูดีอยู่นะ ได้อยู่นะ ฮะไม่ดีกว่า มีกล้ามเป็นไงไม่มีกำไรด้วยเหรอเนี้ย อ่านี่นะโอเคอ่าขอชาวล็อกอ่าฮะ ชาวล็อกยุคไหนอ่าฮะพศห้าอ่าฮะโหดจริงๆเลยพศห้า ตอนนั้นยังไม่มีอะไรเลยเนี่ยยุคไดโนเสาร์ยังไม่เกิดเลย อ่าฮะมาแล้วล่ะ มาแล้วไปกันเลยครับผมเข้าประกวดเลยแหละไม่ต้องรอแล้วแหละไปพอใจแล้วเย่เย่เย่ มาอาจจะเกยฮ่าฮ่ามาแล้วแหละอ่าฮะอ่าฮะวอดวอดจ้าวอดเอาไปดาวเดี๋ยวพอ อ่าฮะฉันสวยสดอ่า ฉันสวยสดตายแล้วแหละเธอมาแล้วแหละอ่าฮะฉันสวยมาละอ่าฮะอ่าฮะ ตายแล้วแหละเธอ ห้าดาวนะอาจจะเกย มาแล้วต่อไปไอ้คนนี้คือใครยังไงอ่าโซล่าอะไรอ่ะเอาไปดาวเดี๋ยวพออ่าฮะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่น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  อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ยังไงต่อไปอ่าฮะ อ่าฮะนี่คือใครอ้วนเปรี้ยวเนี่ย อ้วนเปรี้ยวอ่าฮะอ่าฮะแต่งเท่เลยชาวล็อก ชาวล็อกเป็นยาวเดียว อ้วนมันกอง อ้วนมันกลางหอนี่ไม่แต่งตัวอะไรเลยไม่ต้องวอดอ่าไอ้นี่ไม่แต่งตัวอะไรเลยไม่ต้องวอดอะไรทั้งนั้น
คนต่อไป
โอ้คนต่อไปอ่าฮะไม่แต่งตัวอะไรเลยไม่ต้องวอด แอะแอะ
การประกวดถึงเวลาประกาศผลแล้ว
เย้อ่าฮะอ่าฮะตายแล้วแหละฉันแรกได้ที่หนึ่งเฉย ตายแล้วเธออาจจะเกย จำฉันได้ไหมเนี่ย ที่หนึ่งเฉยเย้
ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคนดูนะครับผมและเจอกับพี่สนใหม่ในคลิปหน้าวันนี้พี่สนขอตัวไปก่อนแหละบ๊ายบายค่ะ